ทุกคนรู้ไหม หุ้น Nike อ่ะตกหนักมาก และไอ้อันเนี้ยทำให้ Nike อ่ะคือแบบมีนาก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่า Nike จะทำอะไรแบบนี้มาก่อน ก็คือปล่อยรองเท้านะคะที่คนอยากได้ มีนาไม่เคยเห็นนะคะว่า Nike มันจะปล่อยพร้อมกันที่แบบคนอยากได้รัวๆขนาดนี้มาก่อน แล้วมีนาก็จะมาดูนะคะว่ามันมีรองเท้าคู่ไหนเนี่ยที่มันน่าสนใจบ้าง แล้วก็มา react กับมัน disclaimer นะคะทุกคน มีนาไม่ใช่ sneaker head นะคะ มีนาไม่ได้ชอบหรือว่าหลงไหลในประวัติศาสตร์อะไรมันขนาดนั้น มีนาแค่ชอบเพราะว่ามันเท่นะคะ หรือว่ามันสวย หรือว่าถูกใจมีนา บอกไว้ก่อนนะคะ จะได้แบบว่าไม่ต้องมาผิดหวังกันอ๋อแล้วก็ทางทีมมีนานะคะบอกว่ามีนาไม่ต้องไป react กับ Nike นะคะว่าเพราะว่าน่าจะแบบไม่ค่อยมีอะไรที่มีนาชอบนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าพวกบาสเกตบอลโคบี้อะไรพวกนี้ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็น่าจะชอบกันนะ แต่เผอิญแบบมีนาก็ไม่ได้อินอะไรขนาดนั้น แล้วมีนาก็ชอบแบบแต่งตัวเป็นหลัก ก็เลยจะดู Jordan เป็นหลักนะ ก็จะดูตั้งแต่ที่จะเริ่มปล่อยเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็จนถึงที่น่าสนใจมากๆในปีหน้า โอเคเรามาเริ่มกันเลยชิง ก่อนอื่นเลยมีนาต้องถามทุกคนก่อนนะคะว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง Air Jordan 4 RM รู้สึกว่าจะปล่อยออกมา 3 สีนะคะ ก็จะมีสีครีม สีดำ แล้วก็สีเขียว มีนาว่าถ้ามันมีโลโก้ Travis Scott นะคะ มีนาว่าคนน่าจะชอบมากๆ ส่วนตัวมีนานะคะมีนารู้สึกว่าโดยเฉพาะไอ้สีดำครีมมันให้ไวท์เหมือน Raf Simons นะคะ Ozweego ที่มันทำกับ Adidas เลย เดี๋ยวมีนาน่าจะขึ้นรูปให้ดูนะคะมีนารู้สึกว่าไวท์มันเหมือนกันนะคล้ายๆมีนาว่ามันโอเคนะคะ แต่ส่วนตัวมีนาว่ายังเฉยๆ คู่ต่อมานะคะ A Ma Maniére นะคะ X Air Jordan 3 Black มีนาไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามีนาอ่านชื่อถูกไหมนะ ก็อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ รู้สึกว่าอันนี้เคย collab กับ Jordan ไปแล้วใช่ไหมครั้งที่แล้ว รู้สึกว่าจะเป็นสีนูดๆเบะๆนี่แหละ ก็ดูเท่ดีนะคะมีนารู้สึกว่าแบบตอนนี้นะคะ คนเริ่มใส่สีดำรองเท้าสีดำเยอะกันมากๆ วันที่ปล่อยนะคะ ก็เร็วๆนี้นะ วันที่ 21 เดือนนี้ ก็ถ้าลงคลิปนะคะ ก็คือปล่อยไปแล้วนะเมื่อวานมีนารู้สึกว่าอันนี้ก็โอเคนะคะ ถ้าต้องซื้อนะ ถ้าซื้อได้ก็ซื้อ ถ้าซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปกันที่คู่ต่อไป White Thunder Air Jordan 4 เอาจริงๆนะคะคนแบบแรกนะคะเหมือนรองเท้า Eminem เลย ถ้าถามว่าคิดยังไงหรอมีนารู้สึกว่าคนน่าจะซื้อเยอะนะคู่นี้ แต่ส่วนตัวมีนาไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่รู้สิมีนารู้สึกว่ามันดูธรรมดาไปนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างจะ limit ในการแต่งตัวเยอะอยู่ ไม่รู้สิมีนารู้สึกว่า Air Jordan 4 นะคะ มันให้ vibe แบบสปอร์ตนิดนึงนะแล้วก็ตอนนี้มีนาไม่ค่อยอินอะไรอย่างนั้นแล้วด้วย แต่ก็ยังอินอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มากเท่าเมื่อก่อนนะ ก็เฉยๆนะคะมีนารู้สึกว่าคนน่าจะซื้อเยอะ คู่ต่อมานะคะ Air Jordan 1 Low OG Oxidized Green ก็อันนี้เขาก็จะให้ vibe สปอร์ตวินเทจซึ่งมีนาว่าหลายคนน่าจะชอบกันนะ vibe มันคล้ายๆ Adidas Samba Wales Runner นะ แต่มันก็ไม่เชิงนะคะ มันแค่แบบคล้ายๆ palette เดียวกัน ก็ชอบไหม นาว่ามันดูแต่งง่ายดี มีนาว่ายังไง Air Jordan 1 Low OG นะคะ มันดีกว่า Air Jordan 1 Low ธรรมดานะ อันนี้มีนาพูดถึงทรงนะ ปล่อยวันที่ 29 เดือนนี้นะคะ คู่ต่อมานะคะ อัมแมมันเย X Air Jordan 1 4 Fossil Stone อันนี้ Air Jordan 1 4 นะคะมีนาเฉยๆนะ สีมันดูแต่งตัวง่ายดีนะคะ แต่ส่วนตัวมีนาว่ามีนาเฉยๆนะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปคู่กันที่ต่อไปนะคะมีนาไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรนะ Air Jordan 1 Low OG Dark Mocha Mini Mocha เผื่อใครไม่รู้คะช่วงที่ Air Jordan 1 นะคะ ออกมา Mocha นะ ช่วงที่มันออกมาอะไรใหม่ๆนะมีนาใส่เกือบทุกวัน แล้วก็ตรงเชือกนะคะมีนาก็เอาไปชุบกาแฟด้วยนะคะ ไปดูคลิปได้ คลิปมันก็ค่อนข้างจะนานๆมากๆ ถ้าถามว่าชอบไหมมีนาว่ามันก็ดีนะคะมีนาขี้เกียจใส่ข้อสูงนะคะมีนาชอบเป็นแบบรองเท้ามันดูกองๆ แต่พอใส่กางเกงกองนะคะมีนารู้สึกว่ามันน่าจะดูเหมือนแพนด้ามากๆเลยนะ อันนี้มีนาชอบนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ Low OG นะนี้ทรงมันสวยอยู่แล้ว อันนี้ปล่อยวันที่ 21 เดือนนี้อ๋อผิดนะคะ เดือนหน้า 21 เดือนหน้า เฮ้ย <laughs> คู่ต่อมานะคะ Travis Scott Air Jordan 1 Low OG Medium Olive นะคะ อันนี้มีนาชอบนะ ก็ชอบนะคะอันนี้อยากได้ มีนาไม่มีสีนี้นะ ปล่อยวันที่ 28 เดือนหน้า ก็เตรียมตังค์กันได้เลยนะคะนี้คนน่าจะกดเยอะอยู่ ต่อมา Air Jordan 1 High OG Satin Shadow ไม่แย่นะ ก็โอเคนะคะ ทุกคนก็เป็น Shadow อะทุกคนนั่นแหละ ปล่อยวันที่เดือน 10 วันที่ 26 แต่ส่วนตัวมีนานะคะมีนาชอบ Jordan 1ธรรมดามากกว่า ไม่ค่อยชอบซาตินเท่าไหร่ โอเค ก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับ Air Jordan 3 OG Black Cement นะคะ ที่มีนาก็มีเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพื้นมันหลุดไปหรือยังนะ มีนาไม่ค่อยหยิบมาใส่เลยแต่มีนาชอบนะแต่ว่าเนี้ยมันกัดนะคะ มันกัดเท้ามีนานะมีนาต้องใส่ถุงเท้าข้อสูงหน่อยนะ แล้วก็หนาหน่อย รู้สึกว่าปีที่แล้วเขาก็ปล่อยออกมาเหมือนกันนะWhite Cement ปะแต่เป็นแบบ Reimagine นะคะ อะไรแบบนี้มีนารู้สึกว่ามีนาชอบนะคะ มันไม่ได้สปอร์ตมากเหมือน Jordan 4 แล้วก็เป็นหนึ่งในรองเท้าสีดำนะคะที่มีนามี Travis Scott นะคะ Jordan Jumpman Jack Dark Mocha แต่งตัวไงวะเป็นหนึ่งอันนี้มีนาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มีนาไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือถ้ามันไม่ใช่ Travis อะคนจะซื้อหรือเปล่ามันเหมือนรองเท้า Jumpman แบบ generic ที่มันมีขายทั่วไปอะทุกคนจำได้ปะเออมีนารู้สึกว่ามีนาไม่ค่อยอินอันนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของ Travis ก็เหอะแต่มีนาไม่ค่อยอินนะ ส่วนคู่นี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ปล่อยวันที่ 13 เดือน 11 นะคะ ถ้าใครชอบก็รอ ส่วนมีนาไม่รอ โอเค หมดแล้วของปี 2024 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของปี 2025 ดีกว่า อันนั้นอะของจริง โซฟามีมีนาไม่นั่ง อ้าว MacBook มาและจ้าถึงกับต้องนั่ง เพราะมันเยอะเกินไป อ่ะ 2025 นะคะ มีนาได้ข่าวว่าคร่าวๆนะ คัดออกไปเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้เหลือ 20 คู่ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะไปไวๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะนานมากๆ โอเค มากันที่คู่แรกเลยค่ะ เดือนมกราปีหน้าเลยนะ Air Jordan 3 Black Cat นะคะ ก็ถ้าคนที่รู้ประวัติของชื่อนะคะ ก็น่าจะชอบนะ ก็ถ้าถามคนที่ไม่รู้ประวัติอะไรเลยนะคะ ก็ Air Jordan 3 นะคะ ก็ all black อะถ้าถามว่ามีนาชอบไหมคะมีนาชอบนะมีนารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ black ขนาดนั้น มี texture ของ material นะคะที่แตกต่างกัน ก็เจ๋งดี ตั้งเอาไว้ว่าจะปล่อยวันที่ 25 มกรานะคะ ปีหน้า ก็ช่วงวาเลนไทน์นะคะ Nike ก็ปล่อยความรักให้กับทุกคนนะคะ ก็คือปล่อยรองเท้าที่เป็นหนึ่งในคลาสสิกที่สุด รองเท้า Air Jordan 1 High 85 Bred เป็นทรง OG เลยนะคะ ทุกคนก็เป็นทรงเดียวกับที่มีนามีนะคะ Neutral Grey นะ ซึ่งมีนาไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามันปวดฉี่มากๆเลย คือทรงมันจะไม่เหมือน Jordan 1 ที่ทุกคนรู้จักนะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคนคือ Jordan อ่ะมันก็วิวัฒนาการความตามสบายนะคะ เพราะคนอยากใส่รองเท้าที่มันสบายเท้า มันก็จะมีการแบบปรับเปลี่ยนทรงของรองเท้าไปบ้าง ซึ่งมีรู้สึกว่าเออมันก็ใส่สบายนะคะสำหรับ Jordan 1 ปกติ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบอยากได้แบบทรง OG นะคะมีนาก็เลยลองซื้อมาใส่นะคะทุกคนคือมีนาใส่ไม่ได้เลยนะ มันบีบเท้ามากมีนารู้สึกว่าเหมือนนิ้วก้อยมีนาจะขาดถ้าจะซื้อนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปลองนะคะ แล้วก็ซื้อ up size ใหญ่ครึ่งไซส์อันนี้ปล่อยวันวาเลนไทน์เลยปีหน้า ก็นั่นแหละ ถ้าใครชอบก็ไปกดเอานะคะ มีนามีรุ่นธรรมดาแล้วนะคะมีนาโอเคนะอันต่อมานะคะก็คือ Union Air Jordan 1 ทุกคนน่าจะเคยเห็นสีอื่นของคอนเซ็ปต์นี้ไปแล้ว ก็คือการเอารองเท้าคลาสสิกนะคะ มาตัดขึ้นมาเป็นแบบแฟรงกินสไตน์กัน ถ้าถามมีนาตรงๆนะคะมีนารู้สึกว่ามันทุเรศนะคะมีนาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ซึ่งมีนารู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะ upset หลายคนมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าถามมีนาตรงๆ คือก็ให้มีนาพูดตรงๆนะคะมีนาไม่ค่อยชอบนะ แล้วก็ไม่ใช่มีนาคนเดียวนะคะที่ไม่ชอบนะคะเซนโตซีก็ไม่ชอบนะ ก็นั่นแหละความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ตั้งไว้ปล่อยวันที่ 12 นะคะ เดือนกุมภาปีหน้าคู่ต่อมานะคะ Jordan 5 Black Metallic ก็เป็นรองเท้าเรียกว่าคลาสสิกได้ไหมมีนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอันนี้ แต่สำหรับมีนา มีใครยังใส่ Jordan 5 อยู่ปะเพราะถ้าคนที่จะใส่มีนารู้สึกว่าต้องเป็นแบบ old sneaker head จริงๆอะก็มีรุ่นพี่ใส่อยู่บ้างแต่น้อยที่เรียกได้ว่าแทบไม่เห็นเลยดีกว่า ส่วนตัวมีนาไม่ค่อยได้สนใจอะไร Jordan 5 อยู่แล้วนะ ไปคู่ต่อไปเลย Jordan 1 High OG Deep Royal Blue ส่วนตัวมีนาเฉยๆนะคะ แต่มีนาชอบสีน้ำเงินไงมีนารู้สึกว่าถ้าใครชอบสีน้ำเงินก็จัดไว้ก็ได้ มันก็เท่ดี แต่มีนาไม่ค่อยชอบตรงไอ้นี่ที่มันเป็นสีขาวนะคะมีนารู้สึกว่าทำไมมันเป็นสีน้ำเงิน คือถ้า color blocking ตามชิคาโก้นะคะ มันก็แบบไปตามนั้นเลยดีแบบจะดีกว่า ปล่อยวันที่ 1 นะคะ เดือนกุมภา Travis Scott นะคะ Jordan 1 Low OG Dark Pony อันนี้มีนาอยากได้อ่ะ ก็ปล่อยช่วงต้นปีนะคะ ปีหน้าแต่ก็ไม่รู้เหมือนเมื่อไหร่เหมือนกันนะมีนาก็จะพยายามนะคะ จะพยายาม หรือถ้าจะมีสปอนเซอร์ไหนเข้ามานะคะ ก็เข้าได้ทำให้ฟรีนะคะ ถ้าส่งรองเท้ามานะ หรือใครจะซื้อให้มีนาก็ได้ เดี๋ยวมีนาแปะร้านไว้ให้นะคะ ที่เขามีที่อยู่มีนานะ ก็นั่นแหละคู่นี้มีนาจะพยายาม คู่ต่อมาเฮ้ยน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลยแต่เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ สี shine pink แต่อยากได้สีน้ำตาลมากกว่าเพราะมีนาเป็นคนเท่นะคะมีนาอยากได้สีน้ำตาลมากกว่า แต่สีนี้ก็น่ารักถ้าได้ก็เอาเหมือนกัน คู่นี้นะคะที่มีนารู้สึกว่ามีนาสนใจนะคะ มันจะเหมือนอีกคู่หนึ่งมีนาจำชื่อไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมีนาขึ้นรูปให้ดูนะ คู่นั้นนะมีนาพลาด ตอนนั้นมีนาไม่รีบซื้อนะคะ เพราะว่าราคามันพุ่งไปแรงมากนะมีนาก็เลยเออไม่ไหว แต่คู่นี้มีนาว่าราคามันก็แรงเหมือนกันนะมีนาก็ไม่น่าไหวนะอันต่อมานะคะก็จะเป็น Air Jordan 1 Low 85 Royal ก็ ถ้ามี 85 มานะคะ เขาก็จะเลียนแบบทรงปวดเท้านะคะ นั่นแหละ ถ้าถามว่าชอบไหมก็เท่ดี สีน้ำเงินก็สวยดี แต่เฉยๆ อันนี้ปล่อยวันที่ 22 นะคะ กุมภาเฮ้ย ปล่อยเยอะเหมือนกันนะกุมภาคือเดือนกุมภานี่กะให้คนหมดตูดอะบอกเลย แบบเอ้ยซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้ คู่ต่อมานะคะ Nike SB X Air Jordan 4 White Navy มันเหมือนคู่ที่มันปล่อยปีที่แล้วป่ะทุกคน แต่น่าจะเป็นสีเขียวใช่ไหมมีนารู้สึกว่ามีนาไม่ค่อยชอบสีเขียว แต่ว่าสีเขียวนั้นน่าจะเป็น vibe ที่ในปัจจุบันนี้คนน่าจะชอบกัน พอเป็นสีน้ำเงินมีนารู้สึกว่าเออมีนาก็เริ่มเห็นคนเขาก็ใส่กันนะ อันนี้ก็ไม่แย่นะคะมีนาว่ามันก็เท่ดีนะ ถ้าเห็นคนอื่นเขาใส่กัน แต่ส่วนตัวมีนาเฉยๆ ปล่อยเดือนมีนานะคะ วันที่ 1 Nigel Sylvester Air Jordan 4 Firewood Orange ไม่รู้ว่าทุกคนชอบไหมนะคะ แต่มีนาไม่ค่อยชอบ คือมันก็สีสดสดสีสดดี มีนาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวไม่ค่อยอินนะ ตั้งไว้นะคะว่าจะปล่อยวันที่3เอ้ยเดือน3นะคะวันที่ 23 นะ คู่ต่อมา Jordan 5 OG Grape อันนี้มีนาไม่แน่ใจนะคะว่าน่าจะใช่สีเดียวกับที่วิลสมิธเคยใส่ในซีรีส์ของเขาปะไม่แน่ใจนะ ก็อันนี้ตั้งไว้ว่าจะปล่อยวันที่เมษายนนะคะวันที่ 19 อันนี้สีมีนารู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะคะ แต่ว่ามีนารู้สึกว่ามันปล่อยช้าไปหลายปีอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าเทรนด์มันวนไปวนมานะคะ ทุกคนอาจจะอยากกลับมาแต่งอะไรแบบนี้ก็ได้ถ้าถามมีนานะคะมีนาไม่ซื้อหรอก คู่ต่อมา Travis Scott นะคะ Air Jordan 1 Low OG Pale Vanilla สีมันดูระมุนตุ้นเนาะมีนาไม่ชอบนะคะ แต่มีนารู้สึกว่ามีนารู้ตัวแน่นอนว่าอนาคตมีนาอาจจะกลับคำพูดนะคะ แต่ว่าตอนนี้บอกไปก่อนนะคะว่าไม่ชอบ ไม่ซื้อไม่กดนะคะ แต่ถ้าส่งมาก็อาจจะใส่ ตั้งไว้ว่าจะปล่อยสปริงนะคะทุกคนก็คิดดูดิว่า Nike มันตกกับถึงขั้นที่แบบตอนแรกมันบอกว่ามันจะไม่ทำ Travis ใช่ไหม Jordan 1 แล้วเออเนี่ยปล่อยออกมาเต็มเลย ต่อมานะคะจะเป็น Travis Scott Air Jordan 1 Low OG Velvet Brown คู่นี้ไม่น่าเฉยๆนะคะ มันก็ดูเท่ดี แต่มันก็เหมือน Phantom นะคะไอ้สีดำล้วนนะคือก็ไม่ได้แบบไม่ชอบ แต่ก็ไม่ได้คิดจะซื้อ อันนี้ก็ตั้งไว้เหมือนกันว่าจะปล่อยสปริงก็รอลุ้นเอาแล้วก็รอประกาศอีกทีนะคะ ว่าจะปล่อยวันไหน ต่อมา Nike SB Jordan 4 White Navy อันนี้ก็ยังไม่ได้ประกาศนะคะ ว่าตั้งจะปล่อยวันไหน ก็คือตั้งไว้ว่าปล่อยสปริงเหมือนกัน อันนี้ก็เท่ดี มันก็เหมือนไอ้คู่สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นสีแดงนะ เอ้ย มันน่าจะครบทุกสีเลยปะสีเขียวน้ำเงินแล้วก็แดง อันนี้มีนาเฉยๆ มันก็เท่ดีแต่เฉยๆ ไม่ได้คิดจะซื้อ มีนาบอกตรงๆนะคะมีนาเบื่อสีแดงนะ คือเมื่อก่อนมีนาชอบสีแดงมากนะคะ จนตอนนี้มีนารู้สึกว่ามีนาไม่ค่อยซื้ออะไรที่เป็นสีแดงเลย เรียกได้ว่าไม่มีเลยดีกว่า แล้วก็เรียกได้ว่าไม่ได้ใส่อะไรสีแดงนานมากละยังเป็นช่วงวันคริสต์มาสนะคะเนี่ยต้องใส่ โอเค รุ่นนี้นะคะทำให้มีนารู้เลยนะว่า ตอนที่ Nike ประกาศปล่อยออกมานะมีนาเลยรู้ว่าแบบโอเค Nike หนักจริง Undefeated นะคะ Air Jordan 1 4 หนึ่งในรองเท้าที่แบบน่าจะแบบ rare ที่สุดในโลก 72 คู่ทั่วโลกนะคะ Nike น่าจะแบบอะไรก็ได้นะคะ ขอทำยอด จะไม่แปลกใจเลยนะ ถ้าปล่อย Eminem 4 ออกมาอีกรอบนะ อันนี้ตั้ง ว่าจะปล่อยวันที่เดือน 6 นะคะ วันที่ 28 นะ อันนี้มีนาก็อยากมีเก็บไว้นะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหยิบมาใส่บ่อยไหม อาจจะบ่อยแหละเอาแบบเอามา feel แบบอวดหน่อย คู่ต่อมานะคะ Swarovski Air Jordan 1 Low OG Stealth ก็ bling bling นะ เป็นรองเท้าที่แบบทุกคนน่าจะเห็นใน IG เยอะนะคะ แต่ในชีวิตจริงไม่รู้เหมือนกันนาเฉยๆนะคะ แต่มันรู้สึกว่าน่ามาตั้งโชว์ข้างหลังเนี่ย feel แบบเวลามันโดนแสงมันน่าจะแบบ bling bling สวยๆดี หรือใส่ไปออกงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังเด่นเลยนะนี่ก็ตั้งเป้าไว้ที่ว่าจะปล่อยวันที่ summer นะคะ ซึ่งราคานะคะ 1,000 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทคู่ต่อมานะคะ Air Jordan 1 3E นะ มีสี Sail Cement Gray แล้วก็ Silver อันนี้มันยังไม่มีชื่อออกมานะคะ ทุกคนมีนาจะเรียกว่า Air Jordan 3 Cement Gray แล้วกันนะ เนี่ยมีรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นรองเท้าที่แบบคนน่าจะใส่กันนะ แต่งง่ายนะคะ แล้วก็คนเข้าถึงง่าย แล้วก็ทำออกมาเยอะ คนน่าจะเข้าถึงเยอะ ก็นั่นแหละ ก็ดีก็โอเค อันนี้ก็ยังไม่ระบุวันที่นะคะ จะปล่อยช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ต่อมา Air Jordan 1 High 85 Reverse Shadow ส่วนตัวมีนาไม่ค่อยชอบพวกคอนเซปต์ reverse อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ โดยเฉพาะที่มันเป็นแบบรองเท้าแบบสไตล์ Bred อะไม่รู้อะมีนารู้สึกว่าพอมันเป็นสีดำแล้วก็มีสี ไม่รู้ว่าส่วนตัวมีนาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ถ้าใครชอบก็กดกันได้นะคะ ก็จะมาช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ทุกคนคิดเห็นกันบ้างคะคู่นี้มีนารู้สึกว่าอ๋อแล้วก็มันเป็นทรงที่แบบการันตีแบบปวดทีนแน่นอนนะคะ คู่ต่อมานะคะ Air Jordan 1 High OG UNC Reimagine Style Lost and Found เลย ก็สวยดีนะคะทุกคนมีนารู้สึกว่าสีฟ้ามันไม่ได้แย่นะ อันนี้ก็จะปล่อยช่วงซัมเมอร์นะคะปีหน้า ก็เนี่ยแหละสีสดๆนะคะต้องช่วงซัมเมอร์ ชอบชอบอันนี้โอเคอยู่ก็น่าจะปล่อยเยอะแหละมั้ง ถ้าอันนี้เหมือน Lost and Found นะ อันนี้มีนาสงสัยนะคะทุกคนทุกคนยังใส่ Jordan 1 กันอยู่ไหมอะมีนาไม่ค่อยเห็นเลย อาจจะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ คนชอบใส่กางเกงที่มันแบบกองนะคะ แล้วมันปิดรองเท้าหมดเลยนะ เลยทำให้แบบเราไม่จำเป็นต้องใส่ Jordan เลยยิ่งถ้าแบบรองเท้ากางเกงเราปิดรองเท้าป๊อปนะคะ คือมันจะดูเหมือนแบบดังยิ่งผู้เสียใจตายเลย ต่อมานะคะ Travis Fragment Air Jordan 1 Low อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน2 นะ ถ้าเทียบกับอันแรกนะคะอันแรกดีกว่าเยอะเลยสำหรับมีนานะคะมีนารู้สึกว่าอันนี้มันดูธรรมดาไปนะคะอันนี้น่าจะแบบ hype เฉยๆนะเพราะสีมันก็แบบโดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น ก็ถ้าใครจะซื้อนะคะ ก็ปล่อยช่วง fall นะปีหน้า คู่ต่อมานะคะมีนารู้สึกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะที่แบบทำท่าจะปล่อยมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยสักทีนะก็นั่นแหละเราจะเห็นรองเท้า sample อีกคู่เนี้ยมันนานแล้วนะคะทุกคนก็นั่นแหละปล่อยแล้ว Off White Jordan 1 High OG Canary Yellow นี่นะว่าดูเท่ดีแต่มีนาไม่ชอบสีเหลืองนะคะ อันนี้มันขาวเหลืองอะทุกคนแบบมันเหลืองเกินมีนาว่ามันเท่ดีนะคะ แต่มีนาไม่ชอบสีเหลืองนะอันนี้ก็ตั้งเป้าไว้ที่จะปล่อย Holiday นะคะ ถ้าใครชอบก็จัดเลยพี่ แต่มีนาไม่น่าได้มีนารู้อยู่แล้วนะคะว่าไม่ได้ชัวร์ก็รองเท้าคู่นี้นะคะ จะปล่อยช่วง Holiday นะคะ คือปลายปีนะก็นานอยู่ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชอบคลิปแนวนี้กันไหม มีคู่ไหนที่ทุกคนชอบกันบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์กันได้เลยเผื่อคนสงสัยนะคะนี่คือสิวนะคะมีนามาแปะไว้นะ ก็จบแล้วนะคะ ทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปฟิลเลอร์คลิปนะคะมีนาทำคลิปอื่นไม่ทันนะ เวลาตอนนี้ของมีนามันค่อนข้างจะแน่นมาก ๆเลยนะคะกำลังจะปล่อย เรียกว่าเซ็ตเหรอ กางเกงนะคะ เร็วๆนี้ akidfromseoul ก็ถ้าใครดู vlog นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าจะมีกางเกงยีนนะสองสี แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าใครดูคลิปไอ้กางเกงอะไรนะเวลาจำชื่อคลิปไม่ได้นะคะ ที่แบบกางเกงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการสักอย่างนี่แหละ มันจะมีกางเกงวอร์มนะคะหนึ่งในตัวนั้นนะคะ ที่มีนาค่อยๆเย็บเย็บเข้าไปนะ ตัวนั้นนะคะกำลัง test อยู่นะคะว่าทรงมันโอเคไหมอะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้มีนาก็ใส่มาด้วย รอติดตามกันได้เลยนะคะทุกคนรายละเอียดนะคะ คลิปหน้ามีนาน่าจะอธิบายแล้วแหละ ก็มีนาอยากให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการแต่งตัวนะคะ joy ๆไม่ต้องซีเรียสนะอะไรอย่างนี้ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งตัวสักเท่าไหร่ อันนี้มีนาอยากรู้นะคะ ทุกคนชอบดูคลิปมีนา reaction กับของอะไรแบบนี้ไหม เออมีนาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคนดูคลิปนี้ได้อะไรกลับไปไหมนะยิ่ง sneaker เดี๋ยวนี้นะคะเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเล่นหรือเปล่านะ แบบคนยังสนใจอยู่หรือเปล่า react มากก็ไม่ได้อีกโดนด่าอีกโอเค ก็แค่นี้แหละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้มีนาด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดนะจะได้เป็นกำลังใจมีนานะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนคลิปหน้ามีนาจะแบ่งเวลาแล้วก็ทำคลิปให้มันดีกว่านี้นะ โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน
Can you see me through these tents?
บ๊ายบาย
I bet they asking who is that? You seeing what I'm on, but you don't know me like that. Don't come in and tease.